สุชานะครับเมฆนะครับผมก็นั่งนอนฟังโลนะครับไปหัวเราะไปครับโอ้ นะครับเนาะโอ้ ฮิวนะครับจริงๆนะครับนะโลมคนพูดจริงนะ นะครับนะอยากให้ตื่นกันได้แล้วนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะตื่นกันเถิดนะครับนะอย่าไปเป็นอย่าไปอยู่ใต้องค์ตีนของนะพวกมิจฉาชีพเลยนะครับ <coughs> นะครับขออนุญาตไปงานอีเวนต์ก่อนนะครับถือดาบนะครับลุงนะครับรักและเคารพเสมอนะครับถือดาบขอบคุณมากนะครับนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะถือดาบกราบสี่กิ่งนะครับกดติดตามได้นะครับถือดาบกราบสี่กิ่งนะครับช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับกดคนละคลิปสองเออคนละไลค์ละไลค์ละไลค์นะครับนะเห็นไหม เออกดคนละละไลค์นะครับอืมรอไปหมดครับลงว่าคนเดินทางมาแล้วน้องเลยอีเถิกมันทำอะไรไม่เป็นอ่ะตอแหลเป็นอย่างเดียวใช่ครับเห็นไหมเห็นไหมเมื่อก่อนนะก็รู้อยู่มันนะผ้าก็ไม่ซักอะไรก็ไม่ซักผ้าเป็นกองเป็นกองเห็นไหมล่ะนะครับเออนะครับเมียหมอปลาก็ต้องมานั่งซักให้มันเนี่ยมันทนไม่ได้นะครับเห็นไหมล่ะเออใส่ผ้าแล้วไว้เป็นกองเป็นกองอย่างเงี้ย นะครับมันทนได้ที่ไหนล่ะครับ เห็นไหมล่ะแต่อย่างเราไปบ้านคนอื่นเนี่ยนะครับเห็นไหมมันก็ทนไม่ได้จริงๆนะครับ เห็นไหมจนถึงทุกวันเนี่ยนะครับเออย่าอ้าฮิก็ไปนะครับซักให้มันน่ะนะครับเออมันก็ต้องแลกกันนะนะครับไปถ่ายมันน่ะนะครับเออ เอฟ ซี มันก็ดูให้นะครับเออ เอฟ ซี มันก็โอนเงินโอนทองให้สนับสนุนสินค้าให้เห็นไหมน่ะเออมีบางคนเดี๋ยวนี้นะครับป้าแตงโมนะครับเห็นไหมป้าแตงโมก็ขายกล้วยแล้วนะครับอ้อนวอนนะครับเห็นไหมอ้อนวอนนะครับ เอฟ ซี อีเถิกนะครับเออซื้อกล้วยแล้วนะครับนะซื้อกล้วยไปไหนซื้อกล้วยแจกนะครับก็ซื้อกันแจกไปลุงมงคลไม่ว่าตรงนี้นะครับมันสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเขานะครับนะนะครับเออจ้างลำนะครับเห็นไหมล่ะเออถ้าวันข้างหน้าถ้าชาวบ้านเขาไปไม่ได้ก็จ้างลำนะนะครับจ้างลำนะไอไอตอนะครับตอหม้อก็ได้นะครับเออถวายตอหม้อก็ได้นะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับเออถวายตอหม้อก็ได้นะครับลำถวายตอหม้อก็จ้างชาวบ้านพวกนั้นก็มาทำ นะ เอฟ ซี ก็จ้างกัน <coughs> นะเออใครหาเงินมาได้นะครับ สามพันเองนะครับนะคนละสามร้อยสามร้อยนะครับจ้างเข้าไปนะครับสิบคนก็สามพันจ้างลำกันเลยนะครับเออจ้างลำกันเดี๋ยวหน้าตอหม้อนั่นแหละนะครับเห็นไหมน่ะเออตรงนั้นมันก็จะเป็นป่าเห็นไหมล่ะอีกหน่อยก็เป็นป่าขี้ป่าเยี่ยว นะครับเห็นไหมล่ะอีกหน่อยก็เป็นป่าขี้ป่าเยี่ยวทั้งนั้นแหละตรงนั้นนะครับมันก็จะรกทึบเหมือนเดิม นะครับเออนะครับเงินที่นะครับ เอฟ ซี ส่งไปเห็นไหมนะเป็นรั้วบ้านมันอีกหน่อยมันก็รื้อทิ้งเหมือนเดิมนะครับ นะครับมันก็จะรื้อทิ้งหมดนะครับแต่มันยังรื้อทิ้งไม่ได้เพราะมันติดติดคดีความอยู่นะครับเออเดี๋ยวนะครับเกิดในวันข้างหน้าเขาอาจจะประเมินตีราคาขึ้นมานะครับเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับเออเรียกร้องค่าเสียหายได้นะนะครับตีราคาขึ้นมาอาจจะสักสามแสนเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกไว้ตั้งสิบล้านสามแสนนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับอย่านะครับนะนะครับเกิดเป็นคนทั้งทีนะครับเราอย่าไปนะครับคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับองค์ปู่องค์นะครับที่ไอ้ที่มีมันก็มีนะครับแต่ถ้าอย่างบ้านจำเลยนี่มันไม่มีแน่นอนนะครับนะต่อไปจะลำจ้ำบ้านนะครับนะเออขึ้นไปอยู่ตอหม้อลำอ่ะกระดึกกระดึกกระดึกเลยนะครับนะกระเด้ากระดึบกระดึบนะครับขึ้นไปอยู่ตอหม้อเด้าเลยนะครับเห็นไหมล่ะป้าว่าไม่ใช่นะป้าว่าคนที่เขาเข้ามาหาลุงป้าคงไม่ใช่แค่สื่อนะครับเพราะคนเขาไม่เชื่อว่าลุงทำน้องนะครับมากกว่าเขารับไม่ได้นะครับเนอะนะครับมันไม่ไม่เกี่ยวนะครับนะไม่เชื่อว่าคนทำน้องนะครับนะตรงนั้นนะครับนะเห็นไหมล่ะนะครับขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่เชื่อว่าคนทำน้องเห็นไหมล่ะนะครับขนาดนะครับจำเลยนะครับนะครับลุงนั่นนะนะครับ เอ่อยังหาเวลานะครับของตัวเองไม่ได้นะนะครับยังไม่เชื่อนี่เขาเรียกว่าคนโง่แล้วนะ นะครับเห็นไหมล่ะป้ายิมเนี่ยคิดว่ามันโง่ไหมล่ะอย่างป้ายิมโง่ไหมนะครับอย่างป้ายิมเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำอย่างเงี้ยนะครับไม่ทำไม่ทำแล้วทำไมไม่พูดให้หมดเลย นะครับเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนเคยพูดว่าจะแฉจะแฉเนี่ยจะแฉอะไรล่ะครับเห็นไหมก็ยังไม่แฉเลยนะครับเห็นไหมท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไงนะครับเนี่ยอ่าอ่าอ่าท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไงก็โดนหมายจับลงไงนะครับขนาดนั้นนะครับขนาดเจ้าหน้าที่เขาออกหมายจับให้ยังไม่เชื่อว่าได้กระทำน้องนะครับเห็นไหมเออนะครับอุ้มน้องแค่สองครั้งนะครับร้องไห้เป็นปีอ่ะ นะครับเออนะครับป้ายิมบอกว่ามันไม่ตอแหลนะครับนี่ นะครับอุ้มแค่สองครั้งร้องไห้เป็นปีอ่ะ นะครับเออ นะครับ